เห็นว่าจะมีเปิดวันที่สิบห้านะกันอีกที่อำเภอศรีธาตุอดีตรัฐมนตรีคลังนี่มาเปิดเอาตามสบายเลยครับพวกอกหักทั้งหลายเนี่ย นะเมื่อก่อนนี้เคารพนับถือครับเดี๋ยวนี้ไม่มีความนับถือสำหรับผมแล้วท่านสูชาติจำไว้ด้วย เป็นรัฐมนตรีคลังอดีตรัฐมนตรีคลังแท้ๆจะมาหลงทางอะไรกับเรื่องแค่นี้ เมืองอุดรธานีมีอะไรยกหูถามขวัญชัยซะก่อนสิครับจะแฉให้ฟังจะพูดให้ฟัง ใครที่จะมาทำอะไรในอุดรธานีต้องถามผมบ้างและคนกันเองแท้ๆอยู่ในพรรคเดียวกันแท้ๆถามผมสักคำสิครับ ในเมื่อรู้ว่าผมทำเคลื่อนไหวในนามเสื้อแดงในอุดรมาห้าปีเนี่ยเห็นผมเป็นหัวหลักหัวตอได้ยังไง มันไม่ให้เกียรติกันบ้างเลยนี่แบบนี้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมบอกพี่น้องประชาชนมวลชนคนแสดงว่าผมจะสร้างองค์กรของเราให้เป็นหลักแล้วจะไม่ก้มหัวกับคนเหล่านี้อย่างแน่นอน เราต้องมีศักดิ์ศรีครับ การจัดงานวันเสาร์ที่แปดตุลาคมนี้เช่นกัน ไม่มีการยัดเยียด ส่วนราชการต่างๆจะซื้อมาซื้อเอง ไม่ไปยัดเยียด ทุกอำเภอทุกโรงพักทุกส่วน ถ้าจะซื้อมาซื้อที่นี่ คนแสดงมีศักดิ์ศรีครับผมมั่นใจในสมาชิกชมรมคนรักอุดรหลายแสนคน วันนี้โต๊ะจีน สองพัน โต๊ะคนแค่ สองหมื่น ผมมั่นใจว่าสมาชิกผมพร้อมที่จะเสียสละกันเราเสียสละกันมาห้าปีวันนี้เขามีความภาคภูมิใจกับอาณาจักรคนแสดงแห่งนี้ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมาร่วมงานวันที่แปดตุลาคมเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจ และผมจะให้เบาเสียงกับครูเท่า เด่นชัยหน่อไม้ปี๊บ แล้วก็จอใจเดียวดีเจกล้องจัดรายการตั้งแต่เที่ยงวันไปเลยนะครับให้พี่น้องมาสนุกกันก่อนก่อนจะเข้าสู่บรรยากาศช่วงโต๊ะจีนตอนเย็น เราจะเปิดเวทีตั้งแต่เที่ยงไปเลยให้สนุกกันเต็มที่